สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวประพิชยาแซ่ตัน ชั้นม สี่ทับหนึ่งเลขที่ สามสิบ ค่ะ
ณัฐวุฒิไกรเลิศม สี่ทับหนึ่งเลขที่สองค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาอธิบายเกี่ยวกับชุดการแสดงรำบายศรีสู่ขวัญค่ะ เพื่อนๆทราบกันหรือเปล่าคะว่าชุดการแสดงนี้มีที่มาและความสำคัญอย่างไร วันนี้พวกเราจะมาอธิบายเองค่ะรำบายศรีสู่ขวัญเป็นการแสดงพื้นเมืองของชาวภาคอีสาน ใช้ในพิธีต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง โดยจะจัดทำพิธีบายศรีสู่ขวัญขึ้น โดยจะนำใบตองมาประดิษฐ์เป็นกระทงประดับด้วยดอกไม้และเครื่องหอมที่สวยงาม และจะให้ผู้เฒ่าผู้แก่ผูกสายสิญจน์ให้ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่แขกผู้มาเยือนค่ะ โดยพานที่ใช้ในการทำบายศรีนั้น เราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า พานขวัญค่ะ
โดยจะมีพราหมณ์เป็นผู้ทำพิธีเรียกขวัญตามท่วงทำนองของชาวบ้าน ในการเรียกขวัญนั้นจะเป็นการใช้ภาษาที่ใช้ทั้งภาษาบาลี หรือภาษาถิ่นหรือซึ่งเรียกกันว่าสูตรขวัญ ซึ่งสูตรขวัญเป็นที่ยากแก่การเข้าใจ จึงมีการทำชุดรำบายศรีสู่ขวัญขึ้น เพื่อคนต่างถิ่นเข้าใจง่าย โดยเป็นการใช้ภาษาที่ง่ายขึ้น ส่วนเนื้อร้องนั้นแต่งโดยอาจารย์ดำเกิงไกรสอนกุล
การแสดงนี้จะใช้ผู้หญิงแสดงล้วนค่ะ ส่วนวงดนตรีจะใช้วงโปงลาง ซึ่งประกอบด้วยเครื่องดนตรี ฉิ่ง ฉาบ กลองยาว กลอง เป็นต้นค่ะ ในปัจจุบันนี้การแสดงชุดนี้ก็ยังเป็นที่นิยมค่ะ แต่เนื้อร้องอาจผิดเพี้ยนไปจากเดิมบ้าง งั้นเพื่อนๆทุกคนไปพบการแสดงชุดรำบายศรีสู่ขวัญได้เลยค่ะ